สวัสดีครับ อยู่กับช่อง OPDCH นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 อันดับค่าหัวที่มากที่สุดนะครับในการ์ตูน One Piece อย่างแรกเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับ คนแรกเลยนะครับผมโกดีโรเจอร์หรือราชาโจรสลัดนั่นเองครับ เขาเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับผม ค่าหัวของเขาสูงถึง 5,564 ล้านเบลีเลยทีเดียว ส่วนประวัติคร่าวๆของโกดีโรเจอร์นะครับผม รู้จักกันมากที่สุดในนามโกโรเจอร์ เป็นอดีตราชาโจรสลัดซึ่งเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดโกโรเจอร์ และเป็นเจ้าของสมบัติในตำนานที่เรียกว่าวันพีซ อีกทั้งยังเป็นพ่อทางสายเลือดของโปรโตกัสดีเอสซึ่งเป็นพี่บุญธรรมของมังกี้ดีลูฟี่นะครับผม การเดินทางของเขานะครับช่างอันตรายและนองไปด้วยเลือด ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า ทำให้เขาสร้างศัตรูไว้มากมาย และมาถึงคนที่2ครับผม เอ็ดเวิร์ด นิวเกต หรือหนวดขาว ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ ค่าหัวของเขาสูงถึง 5,046 ล้านเบลี ส่วนประวัติคร่าวๆของหนวดขาวนะครับ เขาคือชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจากเรื่องวันพีซ เขาคืออดีต1ใน4จักรพรรดิโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ชายที่ลูกเรือกลุ่มโจรสลัดเรียกเขาว่าพ่อ พ่อที่รักลูกยิ่งกว่าใคร โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่หนวดขาว เอ็ดเวิร์ด นิวเกต ท่ามกลางยุคสมัยแห่งโจรสลัดที่ทุกคนมุ่งสู่ความฝันสูงสุดคือมหาสมบัติวันพีซ หนวดขาวที่แข็งแกร่งไม่แพ้ราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ กลับมีความฝันที่แสนเรียบง่ายคือ การมีชีวิตเรียบง่ายออกผจญภัยและดื่มเหล้าร่วมกับสมาชิกของกลุ่มที่เรียกว่าลูก เขาคือ คนที่อยู่ใกล้กับมหาสมบัติวันพีซมากที่สุด แต่กลับไม่คิดขยับเข้าไปใกล้มากกว่านี้ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับโจรสลัดอย่างเขาไม่ใช่สมบัติแต่เป็นครอบครัว และมาถึงคนที่3นะครับผม ไคโด สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก กัปตันของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับ ค่าของเขาสูงถึง 4,611 ล้านเบลี ส่วนประวัติคร่าวๆของจักรพรรดิไคโด จักรพรรดิคนล่าสุด และน่าจะเป็นคนสุดท้ายของเรื่องไคโดเมื่อแรกปรากฏจัดว่าสร้างความตื่นตะลึงให้แฟนๆได้ไม่น้อย ทั้งจากร่างกายที่มีขนาดใหญ่โต ลายคาดลำตัวที่ดูดุร้าย ลายเกล็ดมังกร นิสัยของเขาดูเยือกเย็น เฉยชา ไม่สนใจคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ นั่นอาจเป็นไปได้ว่าเขามีอายุมานานจนมองว่า ผู้คนที่กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดก็เหมือนพวกมดปลวกที่อยู่ไปวันๆเพื่อรอวันตาย จะตายช้าตายเร็วก็มีค่าเท่ากัน และมาถึงคนที่ 4 นะครับผม บิ๊กมัม ชาลอตลินลิน 1 ใน 4 จักรพรรดิ กัปตันของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับ ค่าหัวของเธอ 4,388 ล้านเบลี ประวัติคร่าวๆของชาลอตลินลินนะครับผม หรือที่รู้จักกันในชื่อจักรพรรดิบิ๊กมัม เธอเป็นจักรพรรดิเพียงคนเดียวนะครับผมที่ถูกกล่าวโดย 5 ดาราของรัฐบาลโลก ว่าเป็นอีกคนที่สามารถเอาชนะจักรพรรดิหนวดดำได้ โดยสมาชิกในกลุ่มต่างเรียกเธอว่าหมาม้า แม้อำนาจของเธอ จะดูคล้ายของหนวดขาวนะครับ แต่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะเธอไม่ให้ความสำคัญกับลูกน้องมากนัก และไม่สนใจบรรดาอาณาเขตปกครองสักเท่าไหร่ เกาะไหนที่สามารถให้ผลตอบแทนได้ เธอก็จะยึดครองซะ แต่หากหมดประโยชน์ ก็ไร้ค่าในสายตาของเธอ แต่ก็ไม่ยอมให้ใครได้ไป มักจะไปเลือกที่ทำลายทิ้งไปซะ โดยรวมมันเป็นเรื่องของธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนเธอซะมากกว่า แล้วมาถึงคนที่ 5 นะครับ แชงคูด 1 ใน 4 จักรพรรดิ กัปตันของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ ค่าหัวของแชง 4,048 ล้านเบลี ประวัติคร่าวๆของแชงนะครับ หรือที่รู้จักในชื่อจักรพรรดิแดง โดดเด่นที่ผมสีแดงสดมาตั้งแต่ยังเด็ก รอยแผลเป็นที่ตาซ้าย หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสูงโปร่ง โดยรวมแล้วดูเท่ สวมใส่ชุดที่แตกต่างจากโจรสลัดคนอื่นที่มีตำแหน่งสูง ซึ่งมักจะแต่งตัวเต็มยศในแบบกัปตัน แต่สำหรับแชง เขาชอบที่จะแต่งกายในแบบสบายๆ เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงขายาวสีน้ำตาล สวมเสื้อคลุมสีดำปกปิดแขนซ้ายที่ขาดของเขา แต่จะโชว์แขนขวาและดาบประจำตัวให้เห็นอย่างเด่นชัด นิสัยของเขาดูซับซ้อนหลายแง่มุม บางครั้งก็เป็นคนสนุกสนานไม่มีรัศมีแห่งความสูงส่ง หรือความมักใหญ่ใฝ่สูง แต่ในบางครั้งกลับดูจริงจังจนน่ากลัว พร้อมที่จะฆ่าศัตรูทุกคนที่เข้ามาใกล้ แต่ก็เป็นที่รักของคนทุกคน ทั้งกับพวกพ้องเดียวกันและชาวบ้านทั่วไป แล้วมาถึงคนที่ 6 มาแชลดีทีสหรือหนวดดำ 1 ใน 4 จักรพรรดิ กัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ค่าหัวของหนวดดำนะครับ 2,247 ล้านเบลี ส่วนประวัติคร่าวๆของหนวดดำนะครับ มาแชลเป็นชื่อสายพันธุ์หนึ่งของค้างคาว มาจากชื่อเต็มๆคือ มงกุมาแชล มีลักษณะและรูปร่างใหญ่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง และทนต่อการโจมตีทุกรูปแบบได้ รวมถึงการรักษาบาดแผลให้หายเป็นปกติก็ทำได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นโจรสลัดที่มีสายเลือดแห่งดี ซึ่งในโลกของวันพีซมีเพียง 8 คนเท่านั้น โกโรเจอร์เองก็มีเช่นกัน ซึ่งถ้าดูภายนอกเหมือนจะไม่ร้ายกาจมากนัก แต่แฝงไว้ด้วยปริศนามากมาย อีกทั้งหนวดดำยังมีฝีมือสูงขนาด ที่เคยฝากบาดแผลไว้ที่ตาด้านซ้ายของแชงคูดเมื่อครั้งที่ยังไม่ได้กินผลปีศาจอีกด้วย ซึ่งจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดที่ปกครองด้วยความหวาดกลัว มาถึงคนที่ 7 นะครับ มังกี้ดี ลูฟี่ หรือลูฟี่พระเอกของเรานั่นเอง กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ค่าหัว 1,500 ล้านเบลี ส่วนประวัติคร่าวๆของลูฟี่นะครับผม หลังผ่านเหตุการณ์ที่มารินฟอร์ดมา 2 ปี ลูฟี่ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยม กับรูปร่างที่สูงกว่าเดิมเล็กน้อย และดูเหมือนแขนจะยาวกว่าเดิมด้วย ลักษณะโดยทั่วไปเปลี่ยนแปลงไปตามจากเดิมไม่มากนัก นอกจากจุดเด่น ที่แผลกลางอกของลูฟี่นะครับที่อาคาอินุฝากไว้ นอกจากรูปร่างเสื้อผ้า และก็มีหมวกฟางที่คงเดิม มีสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ก็คือชื่อเสียงของเขาที่โด่งดังในหมู่บ้านโจรสลัด และพวกทหารเรือมากขึ้น แต่นั่นน่าจะเป็นเรื่องร้ายมากกว่า เพราะส่วนใหญ่ต้องการจัดการลูฟี่เพื่อหวังชื่อเสียง แต่นั่นก็ต้องผ่านลูกเรือจอมเก๋าทั้ง 8 ของเขาไปให้ได้ซะก่อน และก็มาถึงคนที่ 8 ควีน หนึ่งใน 3 ดารานำแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร ควีนนะครับ เป็น 3 ภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับ ภัยโรคระบาดควีน ค่าหัว 1,320 ล้านเบลี กัปตันเรือแบคิโอซอรัส ผู้ปกครองแคว้นอุด้ง และมาถึงคนที่ 9 นะครับ ชาลอต คาตากุริ หนึ่งใน 3 แม่ทัพขนมหวานแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับ ค่าของเขาสูงถึง 1,057 ล้านเลยทีเดียว ประวัติชาลอต คาตากุรินะครับ บุตรชายลำดับที่ 2 แห่งตระกูลชาลอต เมื่อครั้งแรกที่ยังปรากฏจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดูโดดเด่นมาก เงียบขรึมดูเท่ทั้งรูปร่างและการแต่งตัว ดูดิบเถื่อน ร่างกายสมส่วนไม่เวอร์หรือดูตลกจนเกินไป นั่นทำให้รู้ในทันทีว่าต้องเป็นตัวละครที่สำคัญและฝีมือร้ายกาจอย่างแน่นอน นิสัยของเขาดูเป็นคนเงียบไม่พูดมาก ไม่โอ้อวดพลังของตนเอง และไม่ว่าจะทำอะไรจะขยับตัวไปไหน เขาก็มักจะใช้พลังพิเศษในการคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า ก่อนเสมอ ซึ่งโดยหลักพลังฮาคิชนิดนี้จะช่วยให้ผู้ใช้รู้เหตุการณ์ในอนาคตได้เพียงสั้นๆ แต่ด้วยความฉลาดส่วนตัวทำให้เขาสามารถจินตนาการเหตุการณ์ต่อจากนั้นได้เป็นฉากๆ จนกลายมาเป็นความสามารถส่วนตัวที่พิเศษไม่เหมือนใคร และยากจะหาใครเหมือนขึ้นมา มาถึงคนสุดท้ายนะครับ แจ็คไพแล้ง 1 ใน 3 ดารานำแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร ค่าหัวเขาสูงถึง 1,000 ล้านเบลีเลยทีเดียว ประวัติคร่าวๆของแจ็คไพแล้งนะครับ ได้ชื่อว่าเป็น1ใน 3 ภัยพิบัติที่ผู้คนโดยทั่วไปไม่อยากจะพบเจอ เพราะนั่นอาจหมายถึงความซวยที่ยากจะจินตนาการได้กำลังจะเกิดขึ้น แจ็คมีร่างกายที่ใหญ่โตกว่าคนปกติมากมายหลายเท่า และมักสวมขากรรไกรเหล็กปกปิดใบหน้าไว้ตลอด นั่นยิ่งทำให้เขาดูน่าเกรงขามจากผู้ที่ได้พบเห็นในครั้งแรกอยู่เสมอ และด้วยนิสัยที่ดูแปลกประหลาด ชอบทรมานศัตรูให้ตายอย่างช้าๆ และคอยเฝ้ามองต่อชะตากรรมของศัตรูที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับผม นั่นยิ่งทำให้แจ็คยิ่งดูเป็นคนโหดเหี้ยมไร้ปราณี ใครศัตรูหรือพวกเดียวกัน หากมาขวางเขาก็จะไม่ลังเลที่จะเหยียบให้เละไปต่อหน้าต่อตา ต่างรู้กันว่าแจ็คโผล่ที่ไหนที่นั่นมีแต่เละนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งฝึกหัดทำนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือ อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ฝากติดตามช่อง OPDCH ด้วยครับ ขอบคุณครับ